ค่ะ
ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ
เจริญพร
แล้วก็เป็นวัดที่ เขาเรียกว่าเป็นวัดที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบ้านกับเมืองเรา วัดพระนารายณ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้าโน้นเป็นวัดร้างเพิ่งยกสถานะเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษาแค่ประมาณสักสองปีเศษเนาะหลวงพ่อเนาะ
เจริญพรถูกต้อง
รายละเอียดนั้นเนี่ย ก่อนหน้าโน้นนี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเขตพุทธาวาส
เก็บสวัสดิ์ถูกต้อง
ครับ และที่ผ่านมาก็จะมีประเด็นในข้อพิพาทเยอะมาก โดยเฉพาะวันนี้อยากให้หลวงพ่อได้พูดถึงว่า มีการครอบครองสคหนึ่งซึ่งมีพื้นที่สิบสามไร่ ครับ พอ หลังต่อมาก็จะออกโฉนด สุดท้ายมีการไกล่เกลี่ยเจรจาเหลือห้าไร่ แต่ที่สำคัญไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ฮะหลวงพ่อ ทำไม ออกโฉนดได้ในกลางเขตพุทธาวาสครับหลวงพ่อครับอยากจะอนุญาตให้หลวงพ่อได้อธิบายนิดหนึ่งครับ
เจริญพร
ครับ
เพราะวัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไป นานเกือบสองร้อยปีในสมัยรัชกาลที่สองก็มีดำริให้ย้ายเมืองจากฝั่งตะวันตกคือฝั่งนี้ที่วัดนารายณ์นี้ไปอยู่ฝั่งตะวันออกจึงทำทิ้งร้างก็เลยมีการบุกรุกที่กัน
ครับ ครับ อืม
เป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับอยากจะให้หลวงพ่อได้อธิบายในแผนที่ดีกว่าครับพี่น้อง
อ่าได้เราได้เห็นเนาะ
เห็นภาพ
หลักฐานตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วที่ของวัดนารายณ์เนี่ยนะมันเป็นวัดเป็นวัง
ครับ
เป็นค่ายทหารเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือ
อืม ครับ
นะของอยุธยาในสมัยอยุธยา นะเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นจุดตัดเป็นแหล่ง นะรวมพลประชุมทัพนะเป็นเส้นทางการค้าขายหลวงพระบางไปเมืองมะละแมงดังนั้นที่ตรงนี้ตอนหลังมีการสร้างสะพานก็เลยถูกตัดเป็นสองตอน
ครับ
นะฝั่งทิศใต้ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นของวัฒนาไปแล้วมีถนนพหลโยธินสายร้อยห้าตัดผ่าน
อืม
ทีนี้ยังมีปัญหาอยู่ทางทิศเหนือ ปรากฏว่า
อืม
นะมันจะมี นะวัดมีโบราณสถานโบราณวัตถุที่ให้เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเจดีย์สามพระองค์
ครับ ครับ
คือเส้นเกศาของสุพรรณกัญญา นะเจดีย์คู่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชใกล้การทศรส และสถูปใหญ่เป็นสถูปเก็บพระบรมอัฐิของพระราชาธิราช
ครับ
นะกษัตริย์องค์ที่สามแห่งกรุงศรีอยุธยาอยู่บริเวณนี้พร้อมกับอุโบสถวัดพระนารายณ์นะ
อืม
หรือจะมองง่ายๆว่าบริเวณนี้จะมีคูเมือง นะสมัยที่มามหาธรรมราชาพระบิดาของสมเด็จพระนเรศวร
ครับ
ให้ย้ายเมืองจากบ้านพระธาตุตำบลเกาะตะเภามาตั้งเมืองใหม่ในบริเวณตรงนี้
อืม อ๋อ
นะก็เลยมีการขุดคูเมืองนะเราเห็นมีคูเมืองนะกำแพงดินยกสองชั้นมีคูน้ำอยู่ด้านนอกและกำแพงเมืองสองชั้น
ครับ
ภายหลังมีการสร้างสะพานสัญจรเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เสร็จแล้วจนพนนมาเปิดก็ใช้การสัญจรข้ามแม่น้ำปิงมีสะพานปูนคอนกรีตที่เดียว ก็ที่จะไปฝั่งตะวันตกไปอำเภอบ้านตากอำเภอสำเงาฝั่งตะวันตกก็ต้องผ่านเส้นนี้ก็เลยใช้
อืมครับ
วัดแห่งนี้พาเป็นสองตอนไปถูกแบ่งแยกดินแดนเป็นฝั่งตะวันออกตะวันตก
ครับ
ภายหลังก็มันฝั่งตะวัน ออกเราได้โฉนดแล้วสิบเอ็ดไร่
อ๋อ
นะสิบเอ็ดไร่แล้วปัจจุบันนี้ก็คือประเด็นที่สำคัญก็คือทางทิศตะวันออก
ประเด็น ครับประเด็นนี้นะฮะหลวงพ่อ
ปัจจุบันนี้ใช่ใช่ตอนนี้ก็มันปรากฏว่า
ครับ
มีการเช่าสร้างศาลหลักสี่มหาราช
อืม
แล้วก็ยังมีนะที่ราษฎรมีโฉนดอยู่ในเขตพุทธวาสอย่างที่ท่านว่านะอยู่ตรงกลางใจกลางวัดนะอันนี้มี
ใจกลาง ใจกลางวัดว่างั้นเถอะ อืม
สถูปเจดีย์นะเจดีย์แล้วก็นี่เป็นอุโบสถ นะตอนนี้เราก็จะทราบว่าตรงนี้นะ เราจะขอรังวัดหลายครั้งแล้ววัดไม่ได้
วัดไม่ได้
ใช่ทีนี้เราก็เอ๊ะทำไม
สำนักพุทธก็ดำเนินการหลายครั้ง
ดำเนินการหลายครั้งถูกคัดค้านไม่ชี้เขต
ครับ
นี่จะถามท่านว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะขอพื้นที่คืน
ก่อน ครับก่อนหน้าโน้นคือ อ่า ก่อนที่เจ้าของเดิมเนี่ยมีที่ดินนะฮะเป็นสคสิบสามไร่ก็คือจดนี่เลยฮะหลวงพ่อ
ตอนจดนี้จดนายขี้ห่านเนี่ยเนี่ยนะที่นายขี้ห่านอยู่ตรงนี้นะที่นายขี้ห่านเนี่ยแปลงนี้
ครับ นายขี้หา พอตอนหลังขอออกโฉนด
อ่ามาขออ่านายขี้ห่านมาขอโฉนดแล้วก็เลยเขาออกให้แค่ห้าไร่
ไกลเกลี่ยเพราะตรงนี้มันเป็นโบสถ์
ใกล้ หมด
สรุปคือในเขตปริมณฑลตรงนี้เป็นเขตพุทธาวาสหมด
ใช่ถูกต้องใช่
นะครับ แต่จู่ๆมีผู้ถือสคหนึ่ง
สองพันหนึ่งสิบสามไร่
สิบสามไร่
นะจึงทับอุโบสถไปด้วย
นะครับพอออก อ่าพอออกโฉนดก็
เนี่ยถูกติดที่หนึ่ง
ไกลเกลี่ยเจรจาให้เหลือแค่
ห้าไร่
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 วันนี้ทางทางวัดและก็ทาง พี่น้องชาวจังหวัดตากอยากจะ ร้องให้หน่วยงานรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้ออกพื้นที่สำรวจอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะยก
ใช่ใช่
สถานะที่ดินทั้งหมดเนี่ยเป็นเขตพุทธาวาส
ถูกต้องอ่าทิศตะวันออกแล้วตอนนี้ยังเหลือติดขัดอยู่ตรงทิศตะวันออก
ครับ
ซึ่งมีหลักฐานในการเช่าว่าเป็นโฉนดของวัด
อืม
สิบสามไร่
อ๋อ ครับ
นะ ทางผู้ว่าคนเดิมนะนะที่ว่าเช่าไว้
ก็ก็ง่ายๆก็คือในเบื้องต้นก็คืออยากจะเคลียร์ตรงนี้ซึ่งมีการออกโฉนดที่ชอบหรือไม่ชอบเราไม่รู้
ใช่ อ่าเราไม่รู้ใช่ก็ขอให้ดูตรวจสอบดู
สิ่งที่เรารู้ก็คือวันนี้ มีการออกโฉนดซึ่งใจกลางวัด ถ้าภาษาบ้านเราเรียกใจกลางเขตพุทธาวาส
ใช่ อ่าใช่ภาษาเขาเรียกว่า เขตพุทธวาสซึ่งบริเวณนะ
มาได้อย่างไรนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้ทางมูลนิธิเองได้ลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ จะประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการออกโฉนด
แห่งนี้เนี่ย
ซึ่งมาจากสคสิบสามไร่เนี่ย
ถูกคนหนึ่งสิบสามไม่ได้ถูกต้องเดินพร
สิบสามไร่ซึ่ง สคหนึ่งเนี่ยครอบคลุมทั้งพระอุโบสถหมดเลยนะครับแล้วก็จรดมาฝั่งนี้ด้วย
อุโบสถ อุโบสถโบราณนี่ ใช่
สุดท้ายมีการไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็จากสคสิบสคในสิบสามไร่เหลือแค่
สามไร่ ออกโฉนดไปห้าไร่อยู่ในกลางบริเวณของที่เขตพุทธวาสไป
ห้าไร่ ครับ นี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้มันจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า อะไรคือข้อเท็จจริงออกโฉนดโดยชอบหรือไม่ถ้าไม่ชอบอาจจะเพิกถอนได้ไหมหรือยังไงนะครับ วันนี้ทางมูลนิธิได้ลงพื้นที่วัดพระนารายณ์แห่งนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านพระอาจารย์นะครับแล้วก็จะดำเนินงาน ประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการออกโฉนดเพื่อพิสูจน์สิทธิ์อีกทีหนึ่งนะครับ
เจริญพรก็ขอขอบคุณเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ของพระมหากษัตริย์เก่าแก่
ในในคลิปนี้ก็ต้องฝากพี่น้องชาวจังหวัดตากนะครับ ได้ร่วมกัน สนับสนุนในเรื่องของข้อมูลที่มีอยู่บางคนอาจจะอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ อาจจะมาเป็นพยานนะครับในการ สืบเพื่อที่จะค้นหาความจริงในการออกโฉนดว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรครับ ในคลิปนี้ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณท่านเจ้าวาดครับ
อ่าเจริญพรขอฝากท่านไว้ด้วยเนาะ
ครับนมัสการครับ
ขอฝากกันไว้ เจริญพร